สวัสดีทุกคนครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกม The Sims สี่ และอยากจะอัปเกรดภาพให้มีความสวยคมสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ HQ Mods ครับผมตัวใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยลงนะครับ ติดตั้งง่ายขึ้น และที่สำคัญสำหรับใครที่ใช้ HQ Mods อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาหลังจากที่อัปเดตใหญ่พร้อมกับ Eco Lifestyle เนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีวิธีแก้ปัญหามาฝากกันครับ
In her, she's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ HQ Mods กันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก HQ Mods นะครับ ในส่วนของ HQ Mods นั้นนะครับผมจะเป็นการเร่งประสิทธิภาพของตัวเกมนะครับให้มีความสวยคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมบนความละเอียดจอเท่าเดิมนะครับผมจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราติดตั้ง HQ Mods แล้วเนี่ยรายละเอียดของตัวละครเนี่ยจะเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วไม่ว่าจะเป็นตารอยสักแม้กระทั่ง texture ต่างๆของผิวนะครับผมก็แก้ให้หมดเลยนะครับเห็นซิกพึงซิกแพคต่างๆชัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการลง HQ Mods เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการความละเอียดของภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเวลาที่ตัวเองไปดาวน์โหลด mod ตามเว็บต่างๆแล้วเนี่ยทำไมของเขามันถึงได้ชัดจังเลย แต่ว่าพอดาวน์โหลดมาลงของตัวเองแล้วทำไมถึงเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนเหมือนของเขานะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเขาลง HQ Mods เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลง HQ Mods เหมือนเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะครับ ขนตา อายไลเนอร์ แม้กระทั่ง Big Eye นะครับ ก็จะเป็นประกายมากยิ่งขึ้นนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับผม รวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยนั่นเองนะครับเสื้อผ้าบางชุดเนี่ยมีรายละเอียดมี texture ที่ละเอียดมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ลง HQ Mods เนี่ยก็อาจจะแสดงผลได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าลง HQ Mods แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเห็นรายละเอียดต่างๆของชุดนั้นเนี่ยได้เต็มตามากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าได้ครบเหมือนอย่างที่คนทำเนี่ยเขาตั้งใจทำออกมาให้คนเห็นเลยทีเดียวเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสักชุดหนึ่งดูเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซูมดูจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ลง HQ Mods เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเยอะเท่านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการลง HQ Mods เนี่ยแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าเปิด limit ของตัวเกมเลยทีเดียวครับ เอาเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจและอยากจะลองใช้เจ้า HQ Mods ดูนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ techmixit dot com นะครับผม ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ผมจะได้ เอ่อ เข้าได้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนหาข่าววิธีการแก้ HQ Mod นะครับใน The Sims สี่ หลังจากที่อัปเดต แพท Eco Lifestyle หรือว่าถ้าไม่เจอแล้วให้กดที่เมนู How to นะครับ แล้วก็เลื่อนหาหน้าต่างแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะมี สอง อันนะครับ ถ้าเป็นรูปผู้ชายเนี่ยอันเก่า แต่ถ้าเป็นรูปผู้หญิงผมชมพูเนี่ยอันใหม่นะครับผม ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดเพื่อติดตั้งอยู่นะครับผม ซึ่งไฟล์ที่เราจะทำการดาวน์โหลดกันนั่นก็คือ เอช คิว Texture นั่นเองนะครับ เอช คิว Texture คืออะไรนะครับ เอช คิว Texture เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่จะมาแทนตัว default texture ที่มันอยู่ในตัวเกมที่ปกติเนี่ยมันไม่ได้มีความละเอียดสูง หรือว่าไม่ได้รองรับ เอช คิว นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการดาวน์โหลดในหน้านี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เห็นแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีขนาดถึง สิบสาม กิกะไบต์ด้วยกันใช่ไหมล่ะฮะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ได้นะครับ ก็ให้มาดูที่หน้าเว็บนะครับว่ามันมีรหัสอะไรนะครับ สมมุติว่าเรามี get to work นะครับ get to work ก็คือ อี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ อี พี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ดาวน์โหลดเฉพาะแพ็คที่เรามีแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วครับ สำหรับใครที่มีครบทุกภาคหรือว่าขี้เกียจที่จะต้องมาไล่ดาวน์โหลดทีละแพ็คนะครับ ก็ให้กดที่โฟลเดอร์ด้านบนได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามันมี sim เอช คิว อยู่นะครับ ให้กดแล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมาลงที่คอมพิวเตอร์ของเราให้เลยครับผม แนะนำอีกสักนิดนะครับสำหรับใครที่แยกดาวน์โหลดโฟลเดอร์นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโฟลเดอร์ Base Game Texture for เอช คิว ด้วยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่จะไปเปลี่ยนตัวเกมที่เป็นภาคหลักด้วยนะครับ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดนะครับ และสำหรับใครที่มีภาคใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเวทมนต์ ภาค Discover University นะครับ ภาค Tiny Living นะครับ หรือว่าภาค Eco Lifestyle เนี่ย มันไม่มีให้ดาวน์โหลดใน Google Drive นะครับ จะต้องย้อนกลับมาที่ Text Mix It แล้วก็ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับผม ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง สี่ ภาคเนี่ยให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะทีนี้พอทำการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์มันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือว่าโฟลเดอร์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งค่าไว้นะครับผมก็เราก็จะได้เป็นไฟล์ sim เอช คิว แบบนี้มานะครับ หรือว่าใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วมันเป็น zip นะครับ ก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราทำการก๊อปโฟลเดอร์นี้นะครับผมไปไว้ในโฟลเดอร์ mod ที่เราติดตั้งพวกเสื้อผ้าทรงผมอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Document นะครับ เลือก Electric Art นะครับ แล้วก็เลือก The Sims สี่ จากนั้นเลือก mod นะครับ แล้วก็วางโฟลเดอร์นี้ลงไปนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการติดตั้ง เอ่อ เอช คิว Texture แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากลับไปที่เว็บไซต์ TechSmithIt นะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์อีกหนึ่งไฟล์นะครับนั่นก็คือ Graphic Raw นั่นเองนะครับผมไฟล์นี้เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่จะเป็นตัวแก้นะครับผม texture ของเกมเนี่ยให้เกมเนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับให้เราทำการก๊อปไฟล์นี้นะครับไปไว้ที่โฟลเดอร์เกมนะครับผมโฟลเดอร์เกมอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ให้เราไปที่ Drive C หรือว่า Drive G หรือ Drive อะไรก็แล้วแต่ที่คุณติดตั้งตัวเกมนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ Program Files นะครับแล้วพอเรากด Program Files ปุ๊บเราจะเจอ Origin Game นะครับแล้วเลือก The Sims สี่นะครับจากนั้นเนี่ยเลือกที่เกมนะครับพอเรากดมาที่เกมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีอยู่ สอง อันนะครับถ้าเป็น bin เฉยๆเนี่ยก็คือเป็นแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับแต่ว่าใครที่ลง Windows แบบ สามสิบสอง บิตเนี่ยจะเป็น bin underscore le นะครับที่ย่อมาจาก Legacy Edition นั่นเองนะครับให้เรากดเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยกดวางไฟล์นะครับมันจะถามว่าจะเขียนทับไฟล์เดิมหรอก็ให้กดตกลงไปได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นจริงๆแล้วนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับการอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็คือช่วงมิถุนายนก่อนที่ Eco Lifestyle จะเข้ามานะครับการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยทำให้ The Sims สี่ ที่ลง HQ Mods ไปเนี่ยนะครับผมมีปัญหาก็คือตัวละครเป็นสีน้ำตาลนะครับผมซึ่งวิธีการแก้ไขนั้นง่ายมากนะครับผมให้เราเนี่ยทำการเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับแล้วก็ sim เอช คิว นะครับจากนั้นเนี่ยเลือก base game Texture for เอช คิว นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการลบไฟล์จำนวน หก ไฟล์นะครับผมอันได้แก่ ศูนย์หนึ่ง Package นะครับ ศูนย์สอง Package ศูนย์สาม Package ศูนย์สี่ Package นะครับแล้วก็ iColor underscore d นะครับแล้วก็ iColor underscore s นะครับผมตามภาพที่ผมให้ดูตรงนี้นะครับผมก็ทำการลบทิ้งไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าไฟล์อันนี้เนี่ยเป็นไฟล์เก่าที่ตอนนี้เนี่ย The Sims สี่ เนี่ยไม่รองรับแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลด ห้า ไฟล์อันใหม่นี้เข้าไปนะครับผมเป็น ห้า ไฟล์ที่อยู่ในลิงก์ของ TechMixIt ที่ผมแปะไปตอนแรกนั่นแหละนะครับผมเมื่อเราทำการดาวน์โหลด ห้า ไฟล์นี้มาแล้วนะครับผมอ่ะดาวน์โหลด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะ ห้า นี้แหละนะครับผมก็ทำการ Copy นะครับผม Copy ไฟล์ทั้ง ห้า อันนี้นะครับแล้วก็เอาไปไว้ที่เดิมเลยนะครับก็คือไปไว้ที่โฟลเดอร์ mod นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็เข้ามาที่ SimHQ นะครับแล้วก็เลือก Base Game นะครับแล้วก็วาง ทั้ง ห้า ไฟล์นี้ลงไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล นอกเหนือจากนอกเหนือจากกรณีปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ให้เช็คที่ mod ของคุณนะครับว่า mod ไม่รองรับ เอช คิว หรือเปล่านะครับ หรือว่า mod เนี่ยใช้ default เกมแบบเก่าหรือเปล่านะครับ ก็ให้ทำการลบ mod ที่มีปัญหานั้นทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าหายหรือยังนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมา test กันดูนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งตัว HQ Mods แล้วจะเป็นยังไงนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออพี่ครับผลข้างเคียงจากการติดตั้ง HQ Mods มีอะไรบ้างคะนะครับผมเท่าที่ผมเจอนะหนึ่งนะครับเอ่อมันจะดาวน์โหลดช้าลงเล็กน้อยนะครับตอนเข้าเกมนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะปกติเลยนะครับส่วนตอนที่สร้างตัวเนี่ยเอ่อบางทีเนี่ยถ้าเราคลิกอะไรที่มันเป็น texture แบบเยอะมากๆอย่างชุดที่มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยบางทีอ่ะมันจะขึ้นมาช้านิดนึงแบบไม่เยอะมากครับประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ช้าซะจนแบบน่ารำคาญนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับว่าตัวละครที่เราเลือกมาเนี่ยจะเมื่อเราติดตั้ง เอช คิว ไปแล้วนะครับมันจะสวยงามขนาดไหนครับ อ่ะโอเคนะครับมามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับซูมให้ดูแบบใกล้ๆดิเออนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วนะครับตัวตาแม้กระทั่งตัวของเส้นผมเองเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ skin เนี่ยอันนี้เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่า skin เนี่ยถ้าเกิดว่าทำมารองรับตัว เอช คิว อยู่แล้วเนี่ยมันจะสวยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ซูมแบบเห็นชัดๆนะฮะจะเห็นได้ว่าพวกหนวดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูเป็นเส้นมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้ดูเป็นแบบปื้นๆสีดำเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับก็ลองดาวน์โหลดมาติดตั้งกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรนะครับก็คอมเมนต์สอบถามที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ HQ Mods ที่จะทำให้ The Sims สี่ นั้นภาพสวยขึ้นนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายครับ